หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่าถ้าอยากจะจัดฟันดามอนเนี่ยจะมีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คนไข้ที่สนใจจัดฟันนะคะ อันดับแรกสิ่งที่จะต้องทำก็คือเข้าไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยแนะนำว่าคนไข้แต่ละรายเนี่ยควรจะจัดฟันแบบไหน เมื่อมีการตรวจช่องปากโดยละเอียดนะคะ รวมทั้งเก็บภาพโดยการถ่ายรูปทั้งภายในและภายนอกช่องปากนะคะ แล้วก็มีการสแกนช่องปาก หลังจากนั้นคุณหมอก็จะนำข้อมูลทั้งหมดไปวิเคราะห์นะคะ เพื่อที่จะวางแผนว่าคนไข้ในแต่ละรายเนี่ยเหมาะที่จะจัดฟันแบบไหนนะคะ ก็หลังจากที่เราวางแผนการจัดฟันว่าเราจะมีแผนการจัดฟันไปในทางไหนนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการติดเครื่องมือให้คนไข้นะคะ หลังจากติดเครื่องมือไปแล้วเนี่ยในอาทิตย์แรกนะคะ คนไข้ต้องปรับตัวกับเครื่องมือ อาจจะมีการเจ็บตึงๆบ้างนะคะ สิ่งที่คนไข้ควรจะทำก็คือให้ทานอาหารอ่อน อาจจะเป็นพวกข้าวต้มหรือว่าโจ๊กนะคะ ในกรณีที่มีจุดตรงไหนที่เครื่องมือคูดกับพุงแก้ม ก็จะมีขี้ผึ้งนะคะ ที่จะเอาไปแปะได้เนาะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์ คนไข้ก็จะเริ่มปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะสำหรับคนไข้ท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะจัดฟันสามารถเข้ามาปรึกษาที่สายตะวันนะคะ ที่สายตะวันจะมีคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญที่จะให้คำแนะนำที่เหมาะสมในคนไข้แต่ละรายค่ะ